สวัสดีค่ะ เจาะข่าววงในกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ ในชื่อใหม่ว่า News One ซึ่งเคยเป็น เอ เอส ที วี มาก่อน พบกันทุกวันเสาร์ สองทุ่มถึงสามทุ่มเช่นเคยค่ะ การผ่านมรสุมมามากมายก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้นค่ะ เราไปติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจสัปดาห์นี้กันค่ะ
คำมั่นสัญญาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทย เน้นจะซื่อสัตย์สุจริต ทำงานเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติและประชาชน ประชาชนทวงคืนท่อก๊าซอันเป็นสมบัติชาติ ขณะที่ปตท.ดึงดันว่าเป็นของปตท.ไม่ฟังประชาชน อยู่ที่คสช.จะตัดสินว่าอย่างไร พบกับสัมภาษณ์พิเศษณรงค์เพชรประเสริฐ อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬา กับอนาคตสังคมประเทศจากนี้ไป ภายใต้การนำของรัฐบาลคสช.
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศ ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนว่าจะซื่อสัตย์สุจริต ทำงานเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติและประชาชนค่ะ
ผมรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นและนับเป็นเกียรติอันสูงสุดในชีวิต แก่ผมและวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ ผมตระหนักดีถึงภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ และสำคัญยิ่ง ว่าจากนี้ต่อไปผมต้องรับผิดชอบ ในการนำพาประเทศชาติและประชาชน เพื่อก้าวเดินไปข้างหน้า
คำปฏิญาณของชายชาติทหารสะกดผู้คนทั้งประเทศในวันที่ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของไทย ท่ามกลางแม่ทัพนายกองทั้งน้อยใหญ่และข้าราชการระดับสูงนับร้อยที่ต้องจารึกไว้ในแผ่นดิน ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ด นาที พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เปิดกรวยดอกไม้และถวายบังคมต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
สิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาที่ผมกล่าวไปแล้วนั้น รัฐบาล คสช.และประชาชนทุกคน ต้องมาร่วมกันแก้ปัญหา เราไม่ปิดกั้นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด หรือต้องการกำจัดฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทั้งสิ้น จะเห็นได้ว่าในสภาปฏิรูป สมาชิกสภาปฏิรูปไม่ได้มีข้อกำหนด ข้อห้ามอะไรต่างๆเหมือนกับสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่งจะต้องดำเนินการตามกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมทุกประการ ซึ่งต้องยึดหลักการหลายอย่างในการจัดตั้งสภานิติบัญญัติ ในส่วนสภาปฏิรูป เราต้องการให้ทุกกลุ่มทุกฝ่ายเข้ามีส่วนร่วมให้มากที่สุด ในการปฏิรูปทั้ง สิบเอ็ด ด้าน ทั้งกลุ่มการเมือง กลุ่มพลังประชาชน นักเศรษฐกิจ นักวิชาการ ข้าราชการ สื่อมวลชน ผู้แทนส่วนต่างๆ เราไม่ต้องการให้ส่วนหนึ่งส่วนใด ตกขบวนประชาธิปไตย เพื่อสร้างอนาคตของชาติให้มั่นคงและยั่งยืน ไม่เกิดปัญหา ต่อไปในอนาคต
การทำงานของรัฐบาลและคสช.ต้องมีการหารือในการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด ต้องมีการตรวจสอบและถ่วงดุลกันเพื่อให้เกิดความโปร่งใส ขอให้ทุกคนอย่าได้กังวลกับตัวบุคคลมากนัก วันนี้เราจะต้องสร้างระบบทุกระบบให้เข้มแข็งเพื่อต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันให้ได้โดยเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระบบข้าราชการพลเรือน ตำรวจทหาร ส่วนราชการ ส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่นต้องเข้มแข็ง พัฒนาปรับปรุงตนเองในทุกมิติเพื่อเตรียมการรองรับการปฏิรูปที่จะต้องทำให้ฝ่ายการเมืองมีธรรมาภิบาลในการบริหารประเทศ พลเอกประยุทธ์ยอมรับว่าบ้านเมืองมีปัญหาสะสมสำคัญสำคัญมากมาย เป็นระยะเวลายาวนานจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขโดยเร็ว ทั้งนี้เพื่อรองรับการเข้าสู่การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัญหาปากท้องประชาชนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเวลานี้ พวกเราทุกคนจะต้องพยายามแก้ไขปัญหาให้ได้โดยเร็ว
ผมขอให้คำมั่นต่อพี่น้องประชาชนว่า จะมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มที่ ในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน นำความสุขความร่มเย็น มาสู่พี่น้องประชาชนและทำให้ประเทศชาติมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคง พร้อมไปกับการสร้างความรัก สามัคคีในทุกกลุ่มทุกฝ่าย ผมขอขอบคุณสำหรับความร่วมมือที่ทุกคนในชาติ จะมอบให้กับรัฐบาล และคสช.ในการปฏิบัติงานในห้วงต่อไปขอขอบคุณครับ
คสช.กำหนดรถแมพไว้ สาม ระยะ ระยะที่ หนึ่ง เข้าควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ระยะที่ สอง การใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวจัดตั้งรัฐบาล ตั้งสภาปฏิรูป คาดว่าใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปี มากหรือน้อยกว่านั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ หากสถานการณ์เรียบร้อยเป็นปกติ ปฏิรูปสำเร็จ ปรองดองสมานฉันท์ ทุกฝ่ายประชาชนมีความรักความสามัคคี ก็จะเริ่มเข้าสู่ระยะที่ สาม คือการเข้าสู่การเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย ถือว่าตอนนี้ผ่านระยะที่สองไปด้วยดี กำลังอยู่ระหว่างจัดตั้งคณะรัฐมนตรีก่อนนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมภายในเดือนกันยายน และสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปให้เสร็จสิ้นประมาณต้นเดือนตุลาคม คสช.กำหนดการปฏิรูปประเทศใน สิบเอ็ด ด้าน โดยสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ปิดรับสมัครวันที่ สอง กันยายน ผู้สมัครส่วนใหญ่เป็นอดีตข้าราชการ อดีตสส สว ชาวบ้านปราชญ์ชาวบ้านแทบไม่มีใครมาสมัครแม้จะได้จำนวนมากกว่า สามพัน คน แต่ไม่หลากหลายและอาจไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ต้องการปฏิรูปประเทศ การแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน การเข้าสู่อำนาจรวบอำนาจและกระจายอำนาจ การควบคุมอำนาจทางด้านยุติธรรมและองค์กรอิสระ ทั้งเรื่องพลังงาน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การศึกษาสื่อสารมวลชน การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม การแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม และการจัดสรรทรัพยากรที่ดิน น้ำ และป่าไม้
หากพลเอกประยุทธ์ท่านทำได้ตามที่พูด จะอยู่ยาวเกินกว่าหนึ่งปี ก็ไม่มีใครรังเกียจค่ะ นำพาประเทศฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ ยังไงตอนนี้ก็ให้กำลังใจท่านนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการ